ดูดูดูมันขย้ำเราจะปล่อยนะครับ ปล่อย
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสมาชิกนะครับ วันนี้ มาเปิดฟ้ากันที่นี่เลยนะครับ วันนี้ลงมาระยองนะกลับบ้าน เที่ยวสักหน่อย วันนี้นะครับ มากับน้าแม็กนะ
สวัสดีครับ
มากับน้าแม็ก ยังไม่ได้ปลาแต่ได้กัด <laughs> กัดกันไปตุบตับตุบตับไม่อยากจะพูดไม่อยากจะเหลาเลย
ไม่อยากจะพูด
สนุกเลยแหละ วันนี้ก็อยู่กัน สามพันไร่นะอยู่ระยอง สามพันไร่ สามพันไร่ชื่อในตำนานนะครับที่ไปตั้งกันในสยามเมื่อก่อน นะ เป็นชื่อเล่นที่เราเรียกกันเมื่อก่อน ชื่อจริงๆก็ บึงจำรุงใหญ่นะ แต่มีชื่อเป็นทางการอยู่นะครับมีชื่อเป็นทางการอยู่มันเป็นลักษณะพื้นที่ ชุ่มน้ำติดชุ่มน้ำโลกนะครับที่เนี่ย สามพันกว่าไร่นะครับ ก็เลยตัดชื่อสั้นๆว่า สามพันไร่ เป็นหมายที่เราเคยมาแรลลี่กันนะ เออแรลลี่ตกปลาเล่นกันรอบอ่างตรงนี้นะ วันนี้ก็ไม่ได้มานานบอกเลยไม่ได้มานาน ไม่ได้มานานแล้วก็ไม่รู้ว่า ปลาเป็นยังไง เพราะที่เลี้ยงไว้ไม่รู้ว่าหายไปไหนหมด ออกมาต้อนรับก็ตัวกระติดกระติดกระต่อยนะ ตอนนี้ก็ให้น้าแม็ก หวดไปก่อน อ่านไง เสียงกัดดังตับ โครม โครมเลย ต้องรอซ้ำ ต้องรอซ้ำดูว่าได้ตัวไหม
ว้าเดี๋ยวนี้ช่อน ฮะ ช่อนหาอะไรวะ
เจ็ดโด
โอ้อะไรวะ
ไม่เหยื่อสดนี่หว่า <laughs> ดูสีมันเหยื่อสดเลย
โอ้อะไรวะ
อ๋ออ๋ออ๋อปากสั่นเลย
เออ แดกมืออีก โอ้ฟันคงปลาช่อนเนี่ยวะ
ปลาช่อนมีลายเฉยตัวนี้
โอ้ยังใหญ่ครับท่านผู้ชมดูสิ คันโกงแล้วโอ้ดูดูดูนี่นี่นี่ดูลายดูลายแตงกวายังอยู่ <laughs> ไอ้ปลดล็อก พอแล้ว
หนังสือ
ดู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 มันขย้ำ เราจะปล่อยนะครับปล่อย
ลอกน้ำแม็กเป็นไรเสียงวีดวีดวีดเฟืองไม่ดีเหรอ
ปืนพัง
ลูกปืนพังโอ้น่าสงสารตีดังวีดวีด
ต้องแต่ต้องไปซื้อลูกปืนแต่ง
ต้องไปซื้อลูกปืนแต่งมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวได้ตัวได้ผลงานยังไงก็ ก็เตรียมวัด ว้าวอีกแล้ว สายหนอนวันนี้พาสายหนอนมาตีชะโด
โอ้ยตูมตามไปนะ
ส่งอย่างเดียวเลยกดสปูนส่งไม่รู้จะส่งทำไม
จะส่ง จะส่งอย่างเดียว โอ้ตายแล้ว
โอ้ตาย
บึ้ม
มันกัดนะ มันกัดดีด้วย มันกัดดีอยู่แต่ลมแรงไปหน่อย
กัดดีครับคนตกแม่งส่ง
กดส่งสปูน อ่ะเดี๋ยวมารอลุ้นกันแค่นี้ก่อน